สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สวัสดีค่ะ พบกับสาระน่ารู้ตอนที่ 7 ของการสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา หรือสว ปี 2567 ในตอนนี้เป็นการชี้แจงเรื่องบทกำหนดโทษตอนที่ 2 จะมีผลบังคับใช้กับผู้สมัครรับเลือกสว ซึ่งจะเป็นอีก4รายการต่อจากอีก4รายการในตอนที่แล้ว ในกรณีที่ผิดคุณสมบัติและข้อต้องห้ามทั้ง 26 ข้อตามที่กล่าวมา ซึ่งจะมีบทกำหนดโทษค่อนข้างร้ายแรง ต้องโดนปรับเงิน และต้องระวังโทษจำคุก และทั้งจำทั้งปรับ โดยในตอนที่ 2 นี้จะชี้แจงเป็นรายละเอียดอีก 4 รายการดังนี้ไปชมกันเลยค่ะ
บทกำหนดโทษเรื่องที่ 5 ห้ามกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งอื่นใดในพรรคการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กระทำการโดยวิธีใดๆ อันเป็นการช่วยเหลือให้ผู้สมัครผู้ใดได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือทำให้ผู้สมัครผู้ใดไม่ได้รับเลือก หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษดังนี้ จำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น ตามมาตรา 76 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2561 บทกำหนดโทษเรื่องที่ 6 ห้ามผู้สมัครยินยอมให้กรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือผู้ดำรงตำแหน่งอื่นใดในพรรคการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ช่วยเหลือเพื่อให้ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษดังนี้ จำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น ตามมาตรา 76 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2561 บทกำหนดโทษเรื่องที่ 7 ผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ เพื่อจูงใจให้ผู้อื่นสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือถอนการสมัคร หรือกระทำการใดๆ อันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้ผู้นั้นหมดสิทธิ์ที่จะเลือกหรือได้รับเลือก เพื่อจูงใจให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือก ลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนให้แก่ผู้ใด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปี 1. จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด 2. ทำการแนะนำตัว ด้วยการจัดให้มีมหรสพหรือการรื่นเริงต่างๆ 3. เลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใด 4. หลอกลวง บังคับ ขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคาม ใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ หรือชื่อเสียงเกียรติคุณของผู้สมัครใด ตามมาตรา 77 แห่งพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช 2561 บทลงโทษเรื่องที่ 8 ผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใด เรียก รับ หรือยอมจะรับเงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เพื่อเลือกหรืองดเว้นไม่เลือกผู้ใด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 10 ปี ตามมาตรา 81 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช 2561
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะบทกำหนดโทษที่กกต.ประกาศทั้ง 8 รายการ จะมีผลบังคับใช้กับผู้สมัครรับเลือกสวในกรณีที่ผิดคุณสมบัติและข้อต้องห้ามทั้ง 26 ข้อตามที่กล่าวมา ดังนั้นหากท่านที่จะลงสมัครสวในปี 2567 นี้ ต้องพิจารณาคุณสมบัติและข้อต้องห้ามให้ชัดเจนถูกต้อง รวมถึงการเตรียมเอกสารและหลักฐานประกอบการสมัครตามที่กำหนด โดยท่านสามารถติดตามรับชมได้ทางสื่อประชาสัมพันธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทอง และสื่อโซเชียลของเพจต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กกต.ทำการเมืองให้ใสสะอาด เพื่อชาติเพื่อไทยกับผู้เฟื่อง เลือกตั้งให้สุจริตทั้งเมือง ประเทศรุ่งเรืองเพราะการเมืองดี